ตื้อตื้อแบบทดสอบแรกมาแล้วนะคะ เวิร์กช็อป สร้างเห็ดพร้อมฉากด้วยตนเอง ให้เรานำความรู้ที่ได้เรียนมาจากบทที่หนึ่งสร้างออกมาเป็นฉากเห็ด จัดวางด้วยตนเองนะคะ อาจารย์ไม่ได้ใจร้ายขนาดให้เราทุกคนปั้นโมเดลเพราะว่าเรายังปั้นไม่ได้นะคะ ในไฟล์ที่ให้ไปตั้งแต่ตอนแรกจะมีโฟลเดอร์ชื่อว่าไฟล์ที่ชื่อว่า mushroom magic prop ภายในก็จะเป็นโมเดล prop ที่ ให้ทุกคนนำไปใช้นะคะ สามารถเปิดดูสี โดยการเลือกไปที่ Material Preview เหมือนเดิม ก็จะมีสีเบื้องต้นใส่ไว้ให้แล้วสำหรับต้นหญ้า ต้นไม้ หิน หญ้า แล้วก็ก้อนเมฆ ต่อไปก็เป็นการ Copy โมเดลออกมา วิธีการ Copy ให้เรากดตัว Shift D Shift D นะคะ เราจะสามารถ Copy โมเดลนี้ออกมากี่ชิ้นก็ได้ จากนั้นเราก็นำไปจัดวางไว้ที่ไหนก็ได้ อาจจะมีต้องสร้างพื้นเอง ส่วนความรู้ต่างๆเนี่ยก็จะได้ก็จะสอนให้เรา เกือบหมดแล้วนะคะ สำหรับพื้นที่เราสร้างเอง เราต้องการใส่สีเข้าไปจะใส่สีแบบไหน เราต้องมาที่ลูกโลก สีแดง ตรงนี้นะคะ คลิกที่คำว่า new จากนั้นเราเปลี่ยนสีวัตถุโดยไปที่คำว่า base color จากสีขาวเราเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆได้ตามใจชอบ จะสังเกตว่าโมเดลพื้นที่เราเลือกอยู่ก็จะมีสีที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้สีของวัตถุที่เราเลือกปรากฏว่ามีเงาสะท้อน เราจะปิดเงานั้นโดยเลือกที่คำว่า roughness จาก ศูนย์จุดห้า เราเลือกเป็น หนึ่ง ก็จะได้สีที่ด้าน แล้วก็ไม่มีเงาสะท้อนนะคะ จากนั้นเราก็นำเอาโมเดลไปจัดวางสามารถจะหมุน หมุนได้ แล้วก็ตั้งกล้องจัดแสงออกมาให้สวยงาม สำหรับพื้นแนะนำว่าให้เรากดสามแล้วก็ก๊อปเอาพื้นออกมานะคะ จากนั้นก็หมุน ในแนวด้านข้างเลือก เก้าสิบ กด Enter จากนั้นเราเปลี่ยนสี ของ ส่วนนี้ให้กลายเป็นท้องฟ้าโดยการกด X เพื่อเอาสีออกก่อน เราจะได้กด New เพื่อใส่สีฟ้าเข้าไปได้ จากนั้นส่วนที่ขาดไปในฉากฉากนี้ก็คือแสง เราสามารถเลือกแสงขนาดใหญ่โดยการเลือกเป็นซัน แล้วก็ หมุนเพื่อยิงแสงไฟไปหาวัตถุได้นะคะ หรืออาจจะใส่ซันมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ได้ แต่ว่าไฟซันที่สองเราต้องปิดเงาไว้เพื่อให้มีแสงไฟหลักแค่ดวงเดียวก็พอนะคะ จากนั้นก็จัดวางให้สวยงาม ถ้าหากว่าเราย้ายตัวเห็ดไปมา แล้วต้องแล้วก็เราไปคลิกโดนส่วนที่เป็นพื้นกับท้องฟ้าอยู่บ่อยๆ ให้เราเลื่อนไปหาส่วนที่เราไม่ต้องการจะคลิกโดน อย่างเช่น คลิกที่ท้องฟ้านะคะ แล้วเลือกส่วนที่ชื่อว่า disable selection เป็นตัวสามเหลี่ยมนี้เราคลิกออก เท่านี้เราก็จะไม่สามารถเลือกโดนตัวท้องฟ้าได้แล้วนะคะ พื้นก็เช่นกัน เวลาเราคลิกที่หน้าจอชื่อจะโดนเลือกอัตโนมัติ แล้วก็คลิกที่สามเหลี่ยมออก เราก็จะคลิกไม่โดนแล้ว ให้จัดวางให้สวยงามได้เลยค่ะ